อามานะห์อยู่
เร็ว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 เฮ้ย <laughs> ตื่นตื่นชื่อยูซุปรุ่งเรืองครับผมทำธุรกิจเกี่ยวกับซื้อขายวัวควายนะครับ ทำมาก็ประมาณสัก 30 ปีได้ครับอยู่ที่จังหวัดอยุธยาครับ ช่วงนี้ส่วนใหญ่ที่คนที่ซื้อควายไปกระแสควายจะแรงหน่อยครับจะมีราคาขึ้นมาหน่อยส่วนใหญ่ก็จะไปเลี้ยงอนุรักษ์ไว้ครับช่วงนี้จะเป็นอนุรักษ์สมัยนี้เรื่องทำนาจะไม่ค่อยมีละสำหรับควายนะครับ สำหรับที่เราเลี้ยงมาก็ผลิตมาเพื่อผลิตลูกมาขายจะเป็นคนเลี้ยงเอาไปเลี้ยงหรือว่าถ้าเป็นที่ว่าตัวผู้จะไปเรื่องเนื้อเนี่ยเราก็ส่งไปทางเนื้อได้ครับแล้วก็สำหรับแม่พันธุ์ก็ไปขยายพันธุ์ต่อได้ครับผมก็จะพัฒนาควายจาก ร่างที่ว่าไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ผสมพ่อพันธุ์ที่ใหญ่ก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆสหกรณ์อามานะนี่ก็รู้จักจากก็เพื่อนญาติๆกันเนี่ยเขาได้เป็นสมาชิกอยู่ก่อนแล้วแล้วก็เขาก็แนะนำมาเกี่ยวกับเรื่องต่อยอดธุรกิจอะไรเงี้ย ก็มีความกังวลใจอยู่บ้างครับถ้าไม่ได้เงินของสหกรณ์เนี่ยก็ธุรกิจเราก็อาจจะไปได้ไม่ไกลอะไรอย่างเงี้ยต่อยอดไม่ได้จริงๆแล้วก็มีความหวังอยากจะต่อยอดธุรกิจไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็มีเพื่อนแนะนำเงินสหกรณ์นี่ก็ได้มาช่วยเหลือก็อัลฮัมดุลิลละครับครั้งแรกก็กังวลเหมือนกันครับว่าจะยุ่งยากซับซ้อนเนี่ยแต่พอได้ไปสัมผัสแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับตลอด 4-5 ปีนี่ผมใช้สินเชื่อประมาณ 2 ล้านบาทใช้เพียงโฉนดที่ดินค้ำอย่างเดียวครับไม่มีอะไรยุ่งยากมากครับผมก็ทางทีมงานของสหกรณ์ก็ดูแลช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับมีอะไรก็โทรติดต่อมาแนะนำครับผมก็ทำนี่ละประทับใจเกี่ยวกับสหกรณ์ระบบสหกรณ์นี่มีความประทับใจมากๆเลยครับมันก็สบายใจเรื่องกับช่วงที่เราระยะเวลาที่เราขาดส่งนี่ก็ทางสหกรณ์ก็อนุโลมให้ก็จะเตือนมาบ้างไม่ได้ตามเหมือนกับระบบทั่วๆไปครับผมก็ทำนี่ละถือว่าอนุโลมมากๆเลยครับผม ก็แนะนำสำหรับผู้ที่จะขอสินเชื่อจากสหกรณ์อามานะนี่คือเราไม่ไปยุ่งระบบดอกเบี้ยนี่ดีมากๆเลยครับสำหรับสหกรณ์อามานะครับผมแนะนำทั้งมุสลิมเราแล้วก็ต่างศาสนิกจะไม่มีระบบเกี่ยวกับดอกเบี้ยเลยครับผมสำหรับสหกรณ์ครับผมมีความประทับใจมากๆเลยครับอัลฮัมดุลิลละครับ
อามานะห์อยู่ใกล้คุณเป็นต้นทุนให้อุ่นใจไปตามฝันและไว้ใจว่าเราพาไป